สาวอยู่เสมอนะ อ่ะโยก็เป็นน้องที่เอ็นดู แต่พอวันที่เขาเขาเขาเลิกกันอ่ะเขาไม่ได้เลิกกันเรื่องเงินเรื่องอะไรเราเราก็รู้ตามข่าวนะว่าเลิกกันด้วยเรื่องอะไร หอมก็เลือกให้กำลังใจคนที่ถูกกระทำนะตอนนั้นณตอนนั้นโยถือว่าเป็นคนที่ลำบากที่สุดต้องถอยกลับมาเริ่มต้นที่ศูนย์แค่นั้นเอง แล้วก็สำหรับพี่พีเคยังเป็นน้องรักอยู่เสมอ เพียงแต่สองฝ่ายพอตีกันรุนแรงมากแบบ conflict กันแบบรุนแรงอย่างเงี้ย มันต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะ
อ่า
มันจะแบบสู้ๆทั้งสองทีม อ้าวสู้กันก็คือยังไงอ่ะอิบอายทั้งคู่เหรออย่างเงี้ย มันมันก็ดูเหมือนนกสองหัว เราก็เลยเมื่อเราเลือกให้กำลังใจฝั่งเนี้ย มันก็ไม่มีหน้าที่จะไปแบบพี่พีเคสบายดีไหม
อ่า
ฝั่งฝั่งโยก็จะต้องกังวลว่าอ่ะถ้าเราวันหนึ่งเราไปเจอพี่พีจะเล่าเรื่องราวที่เราเคยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็รู้สึกอึดอัดใจ สมมติถ้าหอมไปเจอพี่พีพี่พีก็ต้องคุยเรื่องโยเกิร์ตถูกไหมเราไม่อยากคุยอะไรเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าเราเจอพี่พีบอกว่าพี่พีเคบอกว่าหอมวันนี้ เหงาอยากกินข้าวด้วย แล้วไม่คุยเรื่องโยเกิร์ตเลยหอมไปได้เลย
ก็คือแค่เรื่องนี้
มันมันก็จะได้ไม่อึดอัดนะ
แค่เรื่องนี้ถูกปะ
ใช่เพราะว่ามันมันเหมือนกับพอเขาพอเขาไม่ไม่ไม่ถูกกันน่ะ มันก็ควรจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เราอยู่เทๆไปเลยอย่างเงี้ย เราก็เลือกให้กำลังใจน้องเขา
พี่พีเค
ก็บอกว่ายังเป็นน้องเสมอนะก็ก็ฝากบอกตรงนี้เลยอะไรเงี้ย ยังรักและปรารถนาดี สิ่งที่ห่วงและกังวลคืออยากให้พี่พีเคกลับมาอยู่ในวงการนะสำหรับหอมนะ เรื่องคดีความหรือหรือเรื่องอะไรต้องต้องแยกกัน อันนี้หอมไม่เกี่ยวอยู่แล้วหอมเป็นคนนอก แต่ทำยังไงมันมีโอกาสไหมที่พีพีที่พี่พีจะได้รับโอกาสในการกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ทำยังไงให้ภาพลักษณ์พี่พีกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือสิ่งที่หอมห่วงมากกว่า เพราะหอมรู้สึกว่าพี่พีเคเป็นคนชอบทำงาน มันทุกคนอ่ะต้องต้องต้องมีงานอ่ะ มันถึงจะจะกลับมามีเงิน ยิ่งเราเข้าใจสถานการณ์การเงินเขา ก็ยิ่งน่าห่วง เราก็ห่วงในฐานะน้องคนหนึ่งอยู่แล้ว
เราคิดว่าเขาจะกลับมายืนจุดเดิมได้ไหมคะ
ตอนนี้สถานการณ์การเงินเขาแบบยังไงบ้างเงินเขาถึงขั้นไม่มีเงินจริงไหมเท่าที่เท่าที่พี่หอมรู้
เขาไม่มีเงินจริงไหม
หอมไม่คิดว่าเขาโกหก คนเราไม่ทำงานไม่มีเงินอยู่แล้วอะ
อืม อืม
เออ มัน มัน มันก็เป็น เป็นเวที่ถูกต้อง พี่พีเคอาจจะมีสินทรัพย์
อืม
แต่เงินสดที่มันออกทุกวันทุกวัน แล้วคนวางแผนอย่างเขาอะเขาก็ต้องรู้สึกกังวลแล้วแล้วหอมรู้สึกว่าในวงการบันเทิงอะเราหาคนที่มีคุณภาพอย่างพี่พีเค
อืม
ยากมากนะอ่ะหอมถามว่าใครคือตัวตายตัวแทนพี่พีเค วันนี้นั่งนับไม่ถึงห้าคน
อืม
มันยากมาก ฉะนั้นหอมรู้สึกว่านี่คือบุคลากรในวงการบันเทิงในการทำงานนะคะ พี่พีเคเก่งมาก แล้วมันก็น่าเสียดายถ้าเกิดว่าคนนี้จะไม่ไม่มีโอกาสในการทำงาน
คิดว่าเขาจะกลับมาได้ไหมกลับมายืนจุดเดิม
อยู่ที่ตัวเขา พี่พีเคต้อง บิดอะไรบางอย่างที่ เออหอมไม่รู้ว่าพี่พีเค นับถือใครเป็นไอดอลในวงการบันเทิงแต่ต้องมีคนนั้นเข้าไปคุยกับพี่พีเคแล้วแล้วบอกแนวทางว่าต้องทำยังไง
พี่หอมเคยเคยเข้าไปคุยกับ
แต่นอกจากตัวพีเคแล้วอะ
ไม่ต้องรีบ
เขาไหมคะ
ตัวแปรสำตัวแปรสำคัญ
เอายังไง
ไม่ได้นอกจากนอกจาก
จับหูแล้วยกมือ
กลัวกลัวเราไปคาริคาริไง
ไม่พี่ต้นหอมเคยเข้าไปคุยกับพี่พีเคส่วนตัวไหมแบบอาจจะไปให้ข้อคิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า
คุยไม่ได้หอมอยู่ในฐานะน้อง
เออ
เราพูดคาริมันไม่มันไม่อยากทำงานแล้วเห็นไหมเห็นไหมแววตา
โอเคโอเค
ในฐานะน้องหอมไม่ใช่คนที่พี่พีเคพูดแล้วจะฟัง
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งเขาเปิดใจฟังหอมยินดีนะ
แล้วมันมีคนนั้นไหมที่เขาฝาก
ก็ต้องเนี่ยก็ต้องให้เขาให้เขานึกว่า ใครในวงการบันเทิงเพราะคนที่อยู่ในวงการบันเทิงในวันนี้อ่ะ
เขาอาวุโสสุดแล้วนะ
เวลาที่ นันเน็กไง
เออ
ใจหอมคิดถึงนันเน็กแต่หอมไม่รู้ความสัมพันธ์ของเขาว่า
เออ
เขามีพลังพอที่พี่พีเคจะฟังไหมแล้วคือนันเน็กอยากจะเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้ไหมเข้าใจไหมหอมก็คือแบบถือวิสาสะในการพูดออกไปแต่หอมอ่ะไม่ได้มีพลังพอในการแนะแนวทางหรอก หอมแค่ อาจจะมองวิธีการของพี่พีเคบางอย่างที่รู้สึกว่า มันไม่ควรเกิดขึ้นในวงการบันเทิง แล้ว หอมก็ไม่รู้เป้าหมายเขาว่าเขายังอยากกลับมาทำงานอยู่ไหมแต่ถ้าเขาอยากกลับหอมคิดว่าการเปิด รับฟังคนอื่นหรือพี่น้องในวงการบันเทิงก็เป็นสิ่งที่รับฟังไว้ก็ดีนะ
แต่ว่าโอกาสก็มีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เขากลับมาที่เดิมได้หรือเปล่าเราคิดว่าโอกาสของเขายังมีอยู่ไหม
คนฆ่าคนตายยังได้รับโอกาสในการกลับมาเลยอ่ะ พี่พีเค ก็ทำทำผิด ผิดนะผิดใช่ไหม ขอแค่สำนึกผิดอย่างจริงใจหอมว่าจริงใจในการ ออกมาขอโทษอันอันนี้เป็นอันนี้เป็นแค่หอมแนะนำนะแต่หอมแค่ไม่รู้ว่ามุมมองเขามองเรื่องนี้ยังไงแต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ ใครสักคนหนึ่งรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วรับผิดชอบมันแก้ไขมัน หอมว่าน่าจะมีโอกาสกับพื้นที่พื้นที่นั้น
แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่เห็นความจริงใจนั้นเหรอคะ
หอมไม่ได้เข้าไปสื่อสารกับเขาค่ะอันนี้ก็คือตอบไม่ได้
แล้วแล้วการที่เราแบบเลือกฝั่งชัดเจนเงี้ยเรากลัวว่ามันจะมีคนเข้ามาโจมตีหรือดราม่าใส่เราไหม
คนด่า
เออใช่
ด่ากูเรื่องอะไรด่ากูเรื่องอะไรทำไมทำไม ไม่ใช่ไม่ใช่
เก่งไปแล้ว
เก่งอะเก่ง
เก่งไปเลย
เราว่าเก่งเลย
เก่งเล่นเก่งไปเลยเนาะ
เออ
เออก็หอมเป็นคนตรงๆอ่ะก็ถามหอมหอมก็ตอบตรงๆ
อ่า
คือวันนั้นนักข่าวถามว่าหอมได้มาเป็นกาวใจไหมก็หอมไม่ได้เป็นกาวใจหอมจะ take credit ทำไมอ่ะหอมไม่ได้เป็นกาวใจในการทำให้เขาประสานกันเลยหอมคุยอยู่แต่ฝั่งเดียวหอมก็แค่สื่อสารไปเลยนักข่าวจะได้ไม่ต้องถามหอมอีกว่าเออได้คุยกับพี่พีเคไหมไม่ได้คุย
เออ
ก็แค่นั้นเองค่ะถามถามมาก็ตอบตรงๆอะไรที่ตอบได้หอมก็ตอบ อืม
พี่หอมอย่างเมื่อกี้พี่โยเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับพี่หอมมานานแต่ก็แบบขอบคุณมากที่พี่หอมเชื่อใจแล้วก็แบบไม่ได้ตะกิดตะขวง
ใช่เขาเขาเขาชื่นชมพี่หอมมากเลยพี่หอมมาแบบเหมือน
อะไรนะคะ
ว่าพี่หอมเชื่อใจเขา
เชื่อใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยให้ให้ใจเขามากๆเลยที่ไม่มีคำถามเลยว่าเขาทำอย่างนี้จริงไหมทำอย่างนั้นจริงไหม
อืม คือไอ้ที่เขาจะฟ้องกันเรื่องเงินนะนะมันไม่เกี่ยวกับหอมอยู่แล้ว อย่างที่หอมเคยบอกไปว่าเขาเปิดบริษัทกันสองคน ความจริงรู้กันอยู่สองคน แล้วไม่ว่าผลจะออกมายังไง ไม่เกี่ยวกับหอมเลย หอมเป็นคนนอกด้วยซ้ำหอมไม่สามารถจะออกไปบอกได้ว่า โยเกิร์ตต้องชนะ พีเคต้องชนะ หอมพูดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เลย มันเป็นเรื่องของเขาเลยไม่เกี่ยวกับหอม หอมมีหน้าที่ให้กำลังใจ ทำไมถึง trust โย เพราะวันหนึ่ง เราก็คุยกันเหมือนผู้หญิงเนาะ โยก็จะพูด พูดความรู้สึกพูดบางเรื่องที่บอกว่า อันนี้หนูไม่เคยบอกใครเลยนะพี่สาว เขาให้ใจหอมมาก่อน ฉะนั้นหอมอ่ะไม่จะไม่ทรยศความไว้ใจ ที่คนมอบให้จริงๆ เพราะว่าหอมรู้สึกว่าใครสักคนหนึ่งไว้ใจแล้วเล่าเรื่องบางเรื่องให้เราฟังอ่ะ หอมยังรู้สึกว่าโหเขาให้ค่ากับเรามาก ฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หอมอ่ะไม่ได้เข้าไปคุยกับพี่พี เพราะหอมกลัวว่า โยเกิร์ตก็จะกังวลจะอีหอมมึงนกสองหัวหรือเปล่า ก็เหมือนเอาจริงเหมือนเพื่อนทะเลาะกันอ่ะสมมติเราวันนี้เราทะเลาะกับใครเราก็อยากให้เพื่อนอยู่ข้างเรา มึงมึงชัดเจนไปเลยมึงอยู่ข้างใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหอมให้กำลังใจอย่างเดียวนะ ไม่ได้ช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ในขณะที่พี่พีเคยังรักและปรารถนาดีเหมือนเดิม แล้วก็ห่วงเสมอ
แสดงว่าการเจอกันกับพีเคในอนาคตก็สามารถพูดคุยกันได้ทักทายกันได้ใช่ไหมคะ
ได้แค่อย่าพูดเรื่องโยเกิร์ต เข้าใจไหมเหมือนรับรู้รับสารจากฝั่งนี้มา
ก็คือเขายังสามารถจะมาทักทายทักหาพี่หอมได้
ได้เลยได้เลยจุงพี่พีบอกหอมเหงามากมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนพี่ได้เลยนะ ได้เลยยังเป็นน้องรักเสมอ
ได้เจอล่าสุดเมื่อไหร่คะ
อืมทำอีเวนต์ด้วยกันน่าจะประมาณปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเลย
จัดรายการเลยก็ไม่เจอกันเลย
ไม่เจอค่ะ ไม่ไม่ได้จัดด้วยกันอยู่แล้ว
ตอนนี้เขาก็ถอนไป จากวงการ
วงการกับเพื่อนฝูง
พอสมควร สำหรับพี่พีเค
เพราะเขาค่อนข้างเป็นหนุ่มสังคมนะแต่เขาแบบหายไปเลย
เออ หอมไม่รู้สังคมเขานะตอนนี้ค่ะ ชีวิตการดำเนินชีวิตของเขานะตอนนี้ ส่วนใหญ่เราจะเจอกันเอ่อเรื่องงานอยู่แล้ว แต่ว่าเราเรารู้จักกันมาเป็น โอ้ยเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ เอ่อความรักความปรารถนาดีของพี่น้องชาวเอไทม์ก็คือแบบค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ยังเป็นครอบครัวที่ที่หวังดี เสมออยู่แล้วค่ะ แค่ไม่มีโอกาสได้ได้พูดกันเท่านั้นเอง
ไปดิ
อ่ะถามเรื่องอื่นไปแล้ว
อืม
เรา ไปเสนอให้พี่เปิ้ลให้พี่จูนไปเที่ยวบาร์โฮสเราอะ เราไปสร้างความร้าวฉานให้ครอบครัวเรา
เออ แล้วถึง ไปถึงพี่เปิ้ลพี่จูนแล้วนะ
ไม่ใช่ก็ก็ก็พี่เปิ้ลเขาโพสต์ไงว่าเมียเขาอยากไปเที่ยวบาร์โฮสแล้วเขาแบบจะต้องให้ไปดีไหมแปลว่าเนี่ยสามีกังวลใจแล้ว
เออ
เมื่อสามีกังวลใจ ก็มาที่เราดูแลสิพี่
อ่า
หนูน้องสาวพี่ไงเดี๋ยวหนูดูแลให้
เออ ก็คือจะดูแลพี่จูนให้เป็นอย่างดี
โอ้โหอิ่มหนำ <laughs> ทานกับข้าวสั่งอาหารมา
อ๋อ
สั่งอาหารมาเลย อาหารร้านเราอร่อยเออ
เออซึ่งวันนี้เขาไปก็จะเอาพี่เปิ้ลขึ้นไปข้างบน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะเดี๋ยวมาจี้
สับเยี่ยวพอตอนนี้ขาดอยู่
โอ้
เออ
อ่า
อ่ะแต่ล่าสุดไปสับตั้มมาตั้มมาประกาศว่าสามร้อยดื่มถ้ามันไปมันได้แน่
เขาเนี่ยนะเป็นคนที่เสนอตัวแต่แรกๆเลยนะว่า
เออ
จะไป แล้วเราก็บอกว่าไม่เอาตามไม่เอาเราโอเคแล้วแค่เนี้ยเราโอเคคอนเทนต์แค่เนี้ยเราโอเคแล้ว
เออ
นางไปรวบรวมทีมเดอะสตาร์มา
อุ้ย
แล้วมาเสนอ
เออ
เหรอ
มานำเสนอ
ทำแพ็กเกจแล้วเหรอ
เออ
ทำแพ็กเกจเพราะรู้ว่าเราไม่เอามัน
แพ็กเกจ
โอ้
มันก็ไป
ใครบ้างใครบ้าง
ตูมตามเดอะสตาร์
โอ้ย
อาร์เดอะสตาร์
เออฮัทไหมฮัท
โดม
ไม่ได้
ไม่ใช่
ฮัทไหมฮัท
โดออกเพลงเออแต่ว่าเขาก็
ทีมงานซิกแพคทั้งนั้นเลย
เออเขาก็อยากแบบ present ตัวเขาแต่ว่าไอ้เรื่องเอาใครมายืนเนี่ยมันคงเป็นโอกาสพิเศษ
เอ
มันไม่ได้ทำบ่อยๆเพราะว่า
อ
มันไม่ใช่ทุกคนจะมาทำคอนเทนต์ให้ตลอดเวลาถูกไหมร้านก็คือเปิดปกติ
เออ
เราก็เกรงใจลูกค้าเรา
อ่า เท่าที่เอาไปมีใครน่าผิดหวังที่สุดคะ
ไม่มีค่ะทุกคนเต็ม
อ่า
ทุกคนทำได้
ที่น่ารัก
ลูกรัก
ดีหมด
ลูกค้าก็น่ารักเออเพื่อนๆก็น่ารัก
มี
feedback ใคร
เออ
เจออะไรแปลก
ดีที่สุดตั้งแต่ออก
feedback ใครดีสุดหรอ ตลกสุดเป็นป๋องหอย
เอา
เอางี้เซอร์ไพรส์สุดเซอร์ไพรส์สุดดีกว่า
อ่า
เอ อแล้วก็ ถามว่าเอ้ยพี่หอยไปนั่งกับลูกค้าเป็นยังไงก็ไปนั่งแป๊บนึงนะแล้วก็หันไปถามว่าพี่ดื่มอะไรลูกค้าบอกออกไป
อุ้ย
เขาน่าจะพูดเล่นแหละเขาน่าพูดเล่นเออ
อ๋อ นิกกี้
อะไรนะคะ
นิกกี้ นิกกี้
เป็นอะไรนะคะ
โนหนึ่ง
แบบ number one ของเรา
โนหนึ่ง ไหมตัวเลือก
เป็นโนหนึ่งอยู่เลย
อย่าง
หมายถึงว่าที่ที่หอมชอบอะไรเงี้ยเหรอคะ ตัวเปรียบเทียบไม่มีใครเลยค่ะตอนนั้นค่ะ เลยได้นิกกี้มาค่ะ
อ๋อ
ค่ะลองอ่ะถ้าดูเอาหมากเอาณเดชน์เอาอะไรมามันไม่ถึงนิกกี้อยู่แล้วค่ะ เขาเอาป่องอย่างนี้โอ๊ตปราโมทย์ดีเจอาร์ตอย่างนี้ค่ะมาเปรียบเทียบกับนิกกี้เราก็ต้องเลือกนิกกี้
เออ อ๋อมันก็เลยกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
เกี่ยวป้องนวัดออกนะ
อ่าเราไม่เอาป้องนวัดพอ
คือป้องณวัฒน์อ่ะมันสนิทกันเหมือนบอยเลยเหมือนบอยพิษณุ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้จริงไก่เห็นตีนงูไปหน่อย
ใจพี่อ๋อมอยากอยากได้ใครเป็นพิเศษไหม
ลุคอิชิกาวะ
โอ้
โหทำไมทำหน้าเหยียดบูลลี่ฉันนะก็เธอถามฉันว่าฉันอยากได้ใคร
อันนี้สำหรับบาร์โฮสใช่ไหมคะ
สำหรับเราก็จะ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไม่ค่ะอยากได้ร่วมเรียนเคียงหมอรักเขารักเขาเป็นเป็นเรื่องของความรักเออ taste taste เป็นแบบนี้เออบาร์โฮสก็ปล่อยให้เขาทำหน้าที่ของเขาไป
อ๋อ เออ
แปลว่าไม่เอามาแบ่งใครแน่นอน
เออ หมายถึงว่า
ลูกอิชิคาวะ
ทานได้เหรอคะ เรารู้จักเรารู้จักเขาได้เหรอคะ หมายถึงว่าสเปคเราค่ะคือถ้าเกิดเอาเนี่ยลุคมาเปรียบเทียบกับนิกกี้อ่ะนิกกี้ไปตั้งแต่
อ่า
ก็คือได้ลุกเลย
แรกๆเลย ได้ลุคเลยลุคลับเลย
อ๋อ เออ โอเคไหม
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอให้ได้ขอให้โดนแม่
เอ อ
อ่ะอ่ะพี่หอมตรงนี้นะ
ไปไหมล่ะพรุ่งนี้สิบห้า
จริง